สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดวงความรักนะคะของชาวลัคนาราศีตุล ช่วง 16-28 กุมภาพันธ์ 2568 เรามาดูกันค่ะ ว่าความรักของชาวราศีตุลจะเป็นยังไงบ้าง ชาวราศีตุลนะคะ ก็น่าจะเป็นที่ทราบกันดีว่าดาวประจำตัวของคุณช่วงนี้ได้ตำแหน่งมหาอุดนะคะ ชาวราศีตุลบางท่านอาจจะมีเสน่ห์นะคะอาจจะมีเสน่ห์เนื้อหอมนะคะ ทั้ง เพศตรงข้ามและทั้งเพศเดียวกันอะไรใดๆก็ได้นะคะชาวราศีตุลค่ะ ช่วงนี้เนี่ย บางท่านก็อาจจะได้พบปะคนรู้จักด้วยที่ในเชิงลักษณะคนรู้จักเก่าๆนะ สำหรับชาวโสดนะคะสำหรับชาวโสดเพื่อนเก่าคนรู้จักเก่าๆอะไรแบบนี้ได้ทั้งนั้นนะคะ แล้วก็สำหรับคนที่มีคู่รักนะคะคู่รักเนี่ยช่วงนี้ก็ระวังอะไรที่มันขัดขัดแย้งๆต่อกันบ้างหรืออาจจะมีเหตุในเรื่องของหรือถ้ามองในมุมดีก็คืออาจจะมีเกณฑ์การเดินทางร่วมกันได้หรือการทำอะไรร่วมกันได้แต่นะคะการทำอะไรร่วมกันใหม่ๆเกิดขึ้นได้การพยายามบุกเบิกสร้างอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นได้ นะคะของชาวราศีตุล อ่ะส่วนคนที่มีปัญหาความรักนะคะดาวประจำตัวสถิตภพอริเนี่ย นะคะแล้วก็เล็งวินาศด้วยใครที่มีปัญหาปกปิดปิดบังอะไรต่อกันนะคะก็ต้องควรระมัดระวังในช่วงจังหวะนี้นะคะของชาวราศีตุลนะ คะทีนี้เรามาดูกันค่ะ นะคะภาพรวมกว้างๆค่ะ นะคะภาพรวม นะคะความรักของคุณจะเป็นยังไงบ้างการทำนายยิปซีอาจจะไม่ตรงกับบางท่านก็ต้องขออภัยล่วงหน้า มากๆนะคะ10 กว่าวันสั้นๆเองค่ะนะคะก็ เรียกว่า ไม่ถึง15วันดีเพราะเดือนนี้มีแค่28วันชาวราศีตุลสิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในช่วงจังหวะนี้ถ้าคุณรอคอยข่าวดีหรือรอคอยการติดต่ออะไรเราก็มองว่าคุณกำลังรอคอยข่าวดีบางสิ่งบางอย่างจากธุรกิจหรือจากงานที่คุณจะต้องไปติดต่อนะคะหรือคุณกำลังคิดก็ได้ว่าคุณต้องเริ่มต้นได้แล้วว่าคุณจะต้องตัดสินใจบุกเบิกอะไรใหม่ๆนะคะหรือช่วงนี้จังหวะที่คุณอาจจะต้องไปแก้ไขอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ ก็จะนำพาโอกาสดีๆมาสู่คุณนะคะถ้าคุณจะต้องแก้ไขอะไรบางสิ่งบางอย่างในเรื่องของงานก็ได้นะคะมันจะนำพาอะไรชื่อเสียงความสำเร็จนะคะต่างๆมาสู่ได้ นะคะตรงนี้ส่วนในบางเคสนะคะในบางเคสถ้าจะมองแบบนี้ใครที่พยายามรองานอยู่หรือพยายามแบบว่าติดต่องานนะคะก็จะได้ข่าวดีแล้วด้วยนะคะของชาวราศีตุล เราก็มองว่าคุณพยายามติดต่องานที่คุณไปสมัครก็ได้นะคะหรือคุณพยายามมีหาช่องทางที่จะไปสมัครงานก็ได้นะคะของชาวราศีตุลส่วน บางท่านนะคะบางท่าน จะมองว่า โอ้โชคมา ส่วนบางเคสนะคะส่วนบางเคสค่ะ ใครที่รู้สึกว่า เรารอคอยนะคะเรามองว่าคุณอาจจะรอคอยเงินเก่าๆเงินอะไรก็ได้ที่คุณรอคอยเนี่ยก็จะมีโอกาสได้ด้วยเงินมาจากการทำงานได้นะคะตรงนั้นน่ะหรือเงินแบบว่าที่เคยมีปัญหาอะไรมาแล้วนะคะ ก็จะมองว่าชาวราศีตุลก็อาจจะมีโอกาสได้เงินตรงนั้นส่วนชาวราศีตุลช่วงนี้ชีพจรจะลงเท้านะคะ หรืออารมณ์ประมาณว่าคุณอาจจะไม่ได้ชีพจรลงเท้าแต่คุณมีการติดต่อตกลงพูดคุยกันการร่วมลงทุนกันบางท่านมีธุรกิจต่างถิ่นแดนไกลก็มีนะคะ ส่วนบางเคสเนี่ยก็จะมองแค่ว่าคุณเดินทางค่ะนะคะค่าใช้จ่ายจะไปกับเดินทางแหละอารมณ์ประมาณนั้นได้ส่วนบางท่านก็อยากจะได้อะไรใหม่ๆรถใหม่ได้ไหมได้ด้วยนะคะบางท่านก็จะมีเกณฑ์การหรือจะมีค่าใช้จ่ายในเรื่องของยวดยานพาหนะและค่าใช้จ่ายในเรื่องของบริวาร นะคะในเรื่องของบริวารด้วยบริวารสถิตภพอรินะคะดาวประจำตัวของคุณก็อยู่ภพอริบางท่านก็จะมีค่าใช้จ่ายในเรื่องของบุตรบริวารเข้ามาเกี่ยวข้องลูกน้องบริวารอะไรต่างๆนานานะคะของชาวราศีตุลส่วนในบางท่านค่ะ ใครหวังจะปลูกบ้านหรือใครหวังจะทำบ้านใหม่บูรณะบ้านสร้างบ้านอันนี้ได้หมดนะคะอันนี้ได้หมดถ้าใครอยากจะทำบ้านใหม่นะคะก็ไม่แน่นะคุณมีบ้านอยู่แล้วคุณอาจจะมีที่ทางอย่างเงี้ยแต่คุณอยากจะทำอะไรกับที่กับทางของคุณอย่างเงี้ยมันก็เป็นโอกาสทั้งนั้นเลยค่ะของชาวตุลส่วนใครที่ต้องทำงานติดต่องานงานทางไกลช่วงนี้จังหวะมานะช่วงนี้จะเป็นจังหวะแต่ส่วนบางท่านก็จะคิดมากคิดเยอะนะบางท่านก็จะคิดมากคิดเยอะด้วยเพราะว่าเรากลับมองว่าคุณอาจจะคิดว่าเอ๊ะคุณลงทุนอะไรลงไปแล้วนะคะเงินมันจะไหลออกไหมอะไรอย่างนั้นน่ะนะคะหรือลงไปแล้วเราจะได้ผลดีกลับคืนมาไหมเราจะมีความสำเร็จกลับคืนมาไหมบางท่านก็คิดมากคิดเยอะตรงนี้ส่วนบางท่านจะร่วมลงทุนกับใครถ้าไม่ใช่คู่ก็คือคนไกลคนในครอบครัวนี่แหละนะคนในครอบครัวได้นะคะของชาวราศีตุล ใครหวังทำบ้านใหม่ก็จะต้องได้ทำบ้านใหม่นะคะใครหวังงานเยอะใครหวังงานอยู่เดี๋ยวจะต้องมีข่าวดีในเรื่องของงานแล้วค่ะเพราะอะไรเพราะว่าดาวพุธย้ายออกจากตำแหน่งงานละก่อนหน้านี้ดาวพุธ ไม่ใช่ดาวพุธดาวอังคารค่ะขออภัยพูดผิดดาวอังคารย้ายออกจากตำแหน่งงานละดาวอังคารก่อนหน้านี้ทับงานแต่ได้ตำแหน่งนิดนะคะการติดต่ออะไรใดๆก็เงียบกริบเอ๊ะทำไมไม่มีข่าวดีอะไรเลยในเรื่องของงานตอนนี้ก็มีโอกาสละในเรื่องของงานนะคะส่วนบางท่านก็จะมีเกณฑ์การเดินทางไกลชีพจรลงเท้าการติดต่อเจรจาการงาน ใครที่อยากจะเปิดธุรกิจจะมีโอกาสได้เปิดธุรกิจ นะคะธุรกิจใหม่ๆค่ะเกิดขึ้นนะคะแต่เพียงแต่ว่าเชื่อว่าช่วงนี้ชาวราศีตุลอาจจะรู้สึกว่า เป็นกังวลเท่านั้นเองนะคะเป็นกังวลว่า การทำอะไรลงไปแล้วอย่างเงี้ยมันจะดีไหมนี่คือในเรื่องของคู่รักครอบครัวคู่รักครอบครัวเนี่ยบางครั้งบางคราวเนี่ยอาจจะมีในปัญหาในเรื่องของการสื่อสารอะไรกันบ้างนะคะต้องบอกไว้ก่อนนะคะตรงนี้แต่ถ้าเรารู้สึกเฮ้ยเราก็นิ่งๆเงียบๆไปถ้าแฟนเขาจะหงุดหงิดหรือตัวเรา จะมองว่าแฟนอาจจะหงุดหงิดก็ได้นะคะการสื่อสารอะไรอย่างเงี้ย ก็ถ้าเรานิ่งๆมันก็ไม่มีอะไรแหละนะคะภายในครอบครัวจะมองแบบนี้ไม่ได้มองว่าภายในครอบครัวจะต้องเกิดเรื่องอะไรใหญ่ๆใครที่มีปัญหาให้ฟังในตำแหน่งของคนที่มีปัญหานะคะเพราะว่าตำแหน่งของครอบครัวเนี่ยจะพยายามไม่ถ่ายอะไรที่มันแตกแยกนะคะส่วนสำหรับคนที่มีปัญหา ช่วงนี้ห่างเหินกันนิดนึงนะ บางท่านห่างเหินกันนะคะด้วยหน้าที่การงานก็แล้วแต่หรือด้วยความเบื่อเบื่อในเรื่องของอารมณ์กันก็แล้วแต่ หรือที่ห่างเหินมีอีกหนึ่งสิ่ง คุณอาจจะไปรับรู้อะไรบางสิ่งบางอย่างที่เขาปกปิดปิดบังหรืออาจจะหมายถึงเขาจะรับรู้สิ่งที่คุณปกปิดปิดบังได้เรื่องราวตรงนี้อาจจะเป็น ก็มองในมุมมองของผู้กระทำแล้วก็ผู้ถูกกระทำนะคะตรงนี้อาจจะมองว่ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเริ่มมีคนอื่นเข้ามาปกปิดปิดบังแล้วล่ะหรือเริ่มไปใกล้ชิดกับคนอื่นหรือเริ่มไป คุยกับคนอื่นนะคะการไปเขาเรียกว่าการไปกระชับมิตรหรือการที่ว่าอยากจะมีคนคุยอะไรอย่างนั้นอ่ะมันเกิดขึ้นเรื่องราวปกปิดปิดบังมันก็เป็นเรื่องของความสัมพันธ์ที่ปกปิดปิดบังนั่นแหละนะคะ ความลับตรงนี้ถ้าเป็นฝ่ายเขาก็ทำแน่นอนค่ะชาวราศีตุลคุณจะรับรู้ เรามองว่าคุณจะรับรู้นะคะตรงนี้เกิดขึ้นจะมองแบบไหนอ่ะก็ความลับไม่มีในโลกนะคะความลับก็จะไม่มีในโลกเช่นกันในช่วงจังหวะนี้นะ คะส่วนใดๆแล้วในบางท่าน หมายถึงอะไรคะผ่านมาแล้วในบางท่านก็ผ่านมาแล้วนะคะในบางท่านเนี่ยเรื่องมันเกิดไปแล้วก็อาจจะหมายถึงว่า คุณอาจจะตัดสินใจแล้วล่ะ สิ่งที่เราหวังว่ามันจะดีขึ้นมันกลับไม่ดีขึ้นอาจจะเป็นฝ่ายคุณตัดสินใจเองก็ได้เพราะคุณรู้สึกว่าถ้าเราพยายามอดทนต่อไปหรือถ้าเรารอเขากลับมาต่อไปอะไรใดๆก็แล้วแต่เนี่ย คุณรู้สึกได้อะสิ่งที่คุณหวังสิ่งที่คุณรอ มันก็ไม่เหมือนเดิม หรือคุณจะเรียกร้องตรงเนี้ยเขาก็ไม่มีทางกลับมาเหมือนเดิมนะคะตรงนี้ด้วย มาดูเขาคนนั้นของชาวตุลกันค่ะ เรื่องราวตำแหน่งความรักเนี่ยสลับกันได้นะคะ โอ้ ตัวเอง เขาไปมีทางเลือกอื่นนี่คะเนี่ย หรือถ้าคุณเป็นปัญหาของความรักที่ไม่ชัดเจนล่ะที่ตะกี้มองเห็นว่าการปกปิดปิดบังล่ะ ก็จะมองว่าเขาต้องการตีตัวออกห่างจากคุณนะ เพราะเรามองว่าเขายังให้ความสำคัญกับตัวจริงของเขาอยู่นะคะ ส่วนในบางท่าน ต่อให้เขาคบกันกับคุณตัวจริงคุณเป็นแฟนตัวจริงแต่เขารู้สึกว่าเขามีทางเลือกนี่ เขาอาจจะคิดว่าทางเลือกที่เขาไปคุยนั้นน่ะ อาจจะมีอะไรที่คู่ควรกับเขาก็ได้นะคะส่งเสริมกันและกันในเรื่องของอาชีพวิชาการงานก็ได้หรือมีอะไรลงล็อกลงตัวได้ทั้งนั้นเลยค่ะนี่คือเขา นะคะแต่เรามองว่าคุณไปรักคนที่เขามีเจ้าของป่าวะ ถ้าไปรักคนที่เขามีเจ้าของอ่ะ จะให้เขาชัดเจนกับคุณเป็นไปไม่ได้หรอก เพราะเขามีคนของเขาอยู่ นะคะคืนชัดเจนกับคุณก็น่าจะรู้เรื่อง ส่วน จะมองแบบนี้อีกหนึ่งเรื่อง ถ้าคุณเป็นตัวจริง แล้วคุณรับรู้อะไรเนี่ย นะคะสิ่งที่เขากระทำเขาอาจจะไปกิ๊กกักทางนู้นทางนี้ทางนั้นนะคะแต่ถ้าจะถามว่า ถ้าคุณรู้แล้วเขาพยายามแก้ไขแก้ต่างอะไรไหม เรามองว่าเขาไม่คิดจะพยายามแก้ไขแก้ต่างอ่ะ แปลกๆตรงที่ว่าเขารู้สึกว่าเขาพึงพอใจที่ อยากจะลองไปเลือกเปิดใจหรืออยากจะลองไปเลือกคบคนอื่นดู นะคะนี่คือคนของคุณนะ แล้วก็อะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าคุณจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนหรือชัดเจน ถ้าคุณไม่ชัดเจนเดี๋ยวเขาคนของเขาจะรู้เรื่อง นะคะเท่านั้นเองค่ะ ถ้าคุณชัดเจนก็หมายถึงคุณก็รับรู้ถ้าเขากระทำคุณนะมันมีแค่นี้เองนะมีแค่นี้ส่วนในบางเคสเนี่ยจะมีในเรื่องของปัญหาความสัมพันธ์ที่ไม่เข้าใจกันปัญหาความสัมพันธ์ไปในเรื่องของอะไรเอ่ย การสื่อสารกันแค่นั้นได้ไหมได้ นะคะการสื่อสารอะไรใดๆก็ได้หรืออาจจะมีในเรื่องของอะไรเอ่ยมีเรื่องของปัญหาบุคคลอื่นเข้ามาวุ่นวายอย่างเงี้ยนะคะบางท่านก็จะเกิดแบบนี้แต่ใดๆแล้วก็จะมองในมุมมองว่า ถ้าจะให้เขาหวน หรืออยากจะกลับมาเคลียร์หรือจะสะสางปัญหานะคะเรามองว่าเขาเอาตัวรอดง่ายกว่า หรือเขารู้อยู่แล้วคุณก็รู้อยู่แล้วว่าปัญหาเนี่ยมันสะสมมาสักพักละ นะถ้าจะให้เขามาแก้ไขอะไรใหม่เนี่ยเรามองว่าเขายากนะคะยากที่จะแก้ไขสู้ move on ดีกว่านะคะสู้ทางเลือกใหม่ดีกว่าแล้วก็มองเห็นบางท่านเขาเริ่มชัดเจนกับคนอื่นแล้วนะคะ โอ้ การจะหวนกลับมามันก็ยากเกินไปสำหรับคุณค่ะอนาคตอันใกล้ คุณรู้สึกว่าการที่จะหวนกลับมาเนี่ยมันเหมือนกับว่า ต้องใช้คำว่าทุกอย่างมันสายเกินไปแล้วอะ คุณกับเขาน่าจะระหองระแหงกันมั้งหรือคุณกับเขาทะเลาะ เรามองว่าถ้าทะเลาะจะทะเลาะแรงนะเนี่ย นะคะหรืออารมณ์ประมาณว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มันคาราคาซัง คุณอาจกับเขาอาจจะห่างเหินกันมาแล้วก็ได้นะคะใครที่คาราคาซังก็ต้องมีการตัดสินใจ มองเป็นในรูปแบบแบบนี้ค่ะมีการตัดสินใจแล้วใครที่คาราคาซังตัดไม่เลิกห่างกันแล้วแต่ตัดไม่ตายขายกันไม่ขาดสักทีตอนนี้ก็น่าจะมีการเกณฑ์การห่างเหินตัดสินใจได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอเคมันเป็นในเรื่องของความ เสน่หามันเป็นในเรื่องของความลับลมคมในและบางครั้งก็อาจจะหมายถึงอะไรเรื่องของชู้สาวขึ้นมาอย่างเงี้ยนะคะมัน ก็ยากจะไปต่อจริงๆอนาคตอันใกล้ของคุณคุณก็รู้สึกว่ามันมาถึงทางตันแล้วระหว่างคุณกับเขาถึงแม้ว่าคุณรู้สึกว่าคุณมีใจให้กับเขาถึงแม้ว่าคุณจะรู้สึกว่าเขาคือคนที่เรา คือเขาเรียกอะไรคนที่เรามีใจอย่างเงี้ยนะคือคนที่มีคุณค่าหรือคนที่มีค่าสำหรับเราก็ตามแต่ตอนนี้อารมณ์ตัวตนของคุณคุณไม่มีทางออกทางไหนเลยนอกจากตัดสินใจแบบนี้นะคะนอกจากตัดสินใจแบบนี้ตัดสินใจแบบนี้แบบไหนตัดสินใจแบบนี้คือการหลุดพ้น การหลุดพ้น นะคะส่วนในบางท่านยังอยากจะพยายามไหมบางท่านแค่ทะเลาะกันเฉยๆนะไม่ได้มีเรื่องราวอะไรใหญ่โตที่แบบโอ้ต้องห่างเหินนะคะใครที่เป็นคู่กันแล้วก็ตัดไม่ตายขายกันไม่ขาดค่ะเพียงแต่ทุกอย่างเนี่ยลดลาวาศอกนิดนึง ลดอารมณ์ร้อนกันและกันนิดนึง นะคะลดความปะทะนิดนึง แล้วพอใจเย็นละหันมาคุยกันได้ไหม ถ้าใจเย็นแล้วหันมาคุยกันได้มันก็ต้องดีขึ้นนะคะมันก็ต้องดีขึ้นค่ะแต่บางท่านคุยกันไม่ได้นะคะบางท่านเรียบร้อยแล้ว นะคะบางท่านพอแล้วเหนื่อยแล้วไม่ไหวแล้วถ้าจะต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงก็ต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงเราจะได้ไม่ต้องนั่งทุกข์หรือบางท่านกำลังกลับมาทบทวนตัวเองก็ยังได้ค่ะ ทบทวนเพื่อตัดสินใจเป็นช่วงจังหวะที่คุณทบทวนเพื่อตัดสินใจ นะคะ หรืออารมณ์เหมือนกับว่าเฮ้ยฉันจะยังไงดีฉันตัดสินใจยังไงดีแต่ถ้าจะให้ไปต่อมันก็ไม่มีความสุขมันก็มีแต่ปัญหาอย่างเงี้ย มาดูฝั่งเขาคนนั้นของชาวราศีตุลค่ะ โอ้ ใจ move เรียบร้อยแล้วจ้ะ นะคะ เชื่อว่าใจ move on เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ใจของเขารู้สึกว่าเขาไม่มีความหวังกับใครสักคนหนึ่งเลยที่ขึ้นมาให้ชัดเจนเหมือนเดิมเลย คนคนนั้นต้องมี power มากๆหรือคนคนนั้นต้องมีหน้าที่ตำแหน่งหน้าที่การงานที่มั่นคงมากๆนะคะหรือคนคนนั้นสามารถส่งเสริมให้ชีวิตของเขาอ่ะมีความก้าวหน้าได้ก็ได้ค่ะ เนี่ย จากใดๆที่เคยปกปิดหรือจากใดๆที่แบบว่า ปฏิเสธหรืออะไรก็แล้วแต่มันเริ่มชี้ชัดหรือมันเริ่มชัดเจนขึ้น นะคะหรืออะไรใดๆก็แล้วแต่หมายถึงอะไรหมายถึงเคยปกปิดอะไรก็แล้วแต่เนี่ยจะเริ่มชัดเจนขึ้น นะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะบอกแล้วว่าระหว่างเขากับคุณเนี่ยเรามองว่าใจของเขามัน move ไปแล้ว นะคะเขาพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่เขาพร้อมที่จะเริ่มอนาคตใหม่เขาไม่รู้หรอกว่าวันข้างหน้าเขากับคนนี้ไปได้ขนาดไหนแต่เขารู้สึกถึงวันนี้ว่าเอ๊ะเขาคนนั้นสามารถส่งเสริมอะไรเขาบางสิ่งบางอย่างก็ได้ค่ะ บางท่านน่ะ ไกลกันนะเป็นแฟนกันไกลกันน่ะ ไกลกันแล้วผมก็ว่าด้วยความไกลด้วยแหละมันก็เลยมีช่องทางที่เขาคุยกับคนอื่นได้ ชาวโสด ช่วงนี้เสน่ห์เนื้อหอมมากเลย นะคะมีแต่คนพยายามอยากจะเข้าหาคุณเท่าที่เห็นนะ หรือไม่ว่าคุณจะไปติดต่ออะไรต่างๆนานาเนี่ยนะคะเราก็มองว่าชาวโสดเนี่ย จะใช้คำว่าไงดีอะ อารมณ์ออร่ามาน่ะนะคะอารมณ์ออร่ามาโอเคใครที่เพิ่งอกหักรักคุดจะเริ่มต้นสัมพันธ์ครั้งใหม่ก็คงไม่ใช่ง่ายหรอก ตอนนี้มีอย่างเดียวค่ะคือการทำงานหาเงิน นะสำหรับคนที่เพิ่งอกหักรักคุดมาส่วนบางท่าน ถ้าไม่ใช่สเปคฉันก็ไม่อยากจะเปิดใจให้กับใครอารมณ์ประมาณนั้นจะเป็นแบบนี้นะคะส่วนในบางท่านจะมีใครเข้ามาอีกล่ะ ขอดูซิมีไหมมีค่ะนะคะมีค่ะตอบมาให้แล้วนะคนมีตำหนิได้ทางเลือกใหม่ได้นะคะ หรือมีคนเข้ามาให้คุณได้เลือกแต่คุณอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยคุณยังไม่ชอบก็ได้ นะคะไม่รู้จะเลือกทางไหนดีก็ได้ค่ะนะคะอารมณ์ประมาณนั้นได้หมดเลย นะคะหรือ มีคนพยายามที่จะจีบคุณให้ติดอะเอาง่ายๆนะคะแต่ถ้าเป็นคุณไปฝ่ายชอบเขาแล้วคุณแอบชอบแล้วคุณแบบว่าไม่แสดงตัวตนอะไรเลยเนี่ย เขาก็ไม่ได้รู้เรื่อง นะคะถ้าคุณชอบแล้วคุณเก็บไว้ในใจเขาก็ฟ้องมาว่าต่อไปนี้คุณอาจจะอยากแบบว่าติดต่อหรืออาจจะอยากแบบว่าเปิดเผยความในใจ ถ้าเป็นคุณเป็นฝ่ายชอบเขานะ คะคุณอาจจะไม่รู้หรอกว่าเขาชอบหรือไม่ชอบอ่ะบางคนก็กังวลไงนะคะแต่เราก็มองว่าตัดสินใจช่วงนี้คุณอาจจะแบบว่าฮึดสู้ก็ได้ฮึดสู้จีบแล้วอะไรอย่างเงี้ย การคบค้าสมาคมมันอาจจะยังไม่ชัดเจนในวันนี้นะคะต้องบอกก่อนว่าในวันนี้เพราะบางท่านคบกันเอาที่สบายใจ นะคะส่วนบางเคสก็จะมองในมุมมองว่าใครที่คบแล้วเพิ่งคบหรือเพิ่งคุยก็ได้แต่คุยแล้วคุยในที่นี้หมายถึงคุณต้องโสดนะคะ แต่คุยแล้วมันไม่มีอะไรที่พัฒนาเลย นะคะ ก็อาจจะหมายถึงอะไรทางเลือกใหม่ได้ค่ะตรงนี้ นะคะทางเลือกใหม่ได้ส่วนบางท่าน ได้พ่อไม่แม่ไม่ไม่ได้คนมีตำหนิ ได้คนโปรไฟล์ดีนะคะที่กำลังจะเข้ามานะนั่นคือสำหรับบางคนนะคะ หรืออารมณ์ประมาณว่าแบบไหนอะ อารมณ์ประมาณว่า คบกันเอาที่สบายใจอะจนกว่าจะชัดเจน จนกว่าคุณจะแน่ใจ นะจนกว่าคุณจะแน่ใจในตัวของคนที่เข้ามาจีบคุณน่ะล่ะ เอาที่สบายใจค่ะไม่ต้องมีอะไรเร่งรัดของชาวราศีตุลอาจจะเป็นฝ่ายคุณเองก็ได้นะที่คุณรู้สึกว่าเอ้ยฉันก็คบแบบนี้ฉันไม่ได้เอาเรื่องของความรักเป็นเรื่องใหญ่เลยตอนนี้ฉันเน้นแต่งานเน้นแต่ความเจริญเน้นแต่ความก้าวหน้า บางท่านเน้นแต่ธุรกิจกิจการการงานก็ว่ากันไป นะความรักก็คุยคุยเรื่อยๆคุยแล้วถ้าไม่ใช่ก็เดี๋ยวก็มีทางเลือกใหม่เองบางท่านก็จะคิดแบบนี้นะคะส่วนบางเคสค่ะจะมีโอกาสมากๆเลยได้พบรักต่างเชื้อชาติต่างศาสนาได้นะ มีโอกาสนะคะ รักคนไกลรักทางไกลได้หมดค่ะ ศีลเสมอไหมก็น่าจะโอเคเลยแหละนะคะตรงนี้ น่าจะเข้ามาในรูปแบบส่งเสริมคุณได้พอสมควร นะคะพอสมควร แต่ ก่อนที่จะคุยกัน ให้เช็คโปรไฟล์ดีๆก่อนว่าเขามาในรูปแบบหลอกเราหรือเปล่า หลอกหมายถึงเขามีคนอื่นที่เขาปกปิดปิดบังไหม นะคะเขาเรียกว่าหลอกนะคะตรงนั้นน่ะ ก็ให้เช็คโปรไฟล์กันดีๆก่อนหรือบางท่านคบกันก็จริงคุยกันก็จริงแต่มันไม่มีอะไรบ่งชี้ชัดอาจจะมาในรูปแบบผลประโยชน์ ต่างคนต่างมีผลประโยชน์นะคะส่วนใครที่เพิ่งผิดหวังมาก็นู่นแหละ นะคะช่วงนี้เป็นช่วงของการปรับเปลี่ยนค่ะ เป็นช่วงของการพยายามกลับมาเขาเรียกว่าอะไรกลับมาเติมเต็มสภาพจิตใจของเราถึงแม้ว่ามันจะค่อนข้างแบบว่า ค่อนข้างจะยากนะคะเพราะบางท่านก็ทุกข์จริงๆนะใครอกหักใครไม่อกหักไม่รู้อะอกหักอะรู้เลย การที่จะพยายามมา เป็นตัวเองคนเดิมอย่างเงี้ยมันค่อนข้างจะต้องใช้เวลาสักแป๊บหนึ่งหรือสักพักหนึ่งแต่ก็บอกว่าชาวตุลก็คงไม่น่าจะใช้เวลาเยอะ เท่าไหร่ นะคะคุณเป็นชาวธาตุลมด้วยอ่ะ แล้วก็ดาวประจำตัวของคุณก็มหาอุดด้วยคุณก็สามารถเข้มแข็งได้รวดเร็วเช่นกัน นะคะหรืออารมณ์ประมาณแบบนี้ได้นะ ชาวโสดไม่มีใครช่วงนี้ ตัวตนของคุณคุณอาจจะรู้สึกว่า หนึ่งแต่งกับงานได้ สองอาจจะไปนึกถึงอะไรบางอย่างได้นะคะอาจจะไปนึกถึงอะนะคะแค่นึกถึงก็ได้ โอเคนอกนั้นก็ไม่น่าจะมีอะไรความรักชาวโสดชาวโสดค่ะ ตอนนี้มีใครเข้ามาเราก็กลับมองว่าคุณก็รู้สึกว่าคุณไปเรื่อยๆคุณก็ยังไม่ได้ว่าโอ้ฉันต้องมานั่งโฟกัสในเรื่องของความรักนะคะให้ความสำคัญเรามองว่าระหว่างความรักและเรื่องของการงานการเงินคุณจะให้ความสำคัญในเรื่องของการงานการเงินก่อนความรักก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปมันยังไม่ชัดเจนนะคะยังไม่ชัดเจน ส่วนบางท่านก็ได้พบเจอคู่รักคนไกลก็มีการติดต่องานทางไกลก็ได้ ต่างเชื้อชาติต่างศาสนาได้ นะคะ แล้วก็ชาวตุลก็ เนื้อหอมด้วยอ่ะ เพราะฉะนั้นใครที่เลือกเป็นคนเลือกเยอะหมายถึงว่าเป็นคนช่างเลือกหรือคุณเป็นคนโลกส่วนตัวการเรียกว่าช่างเลือกก็หมายถึงโลกส่วนตัวนี่แหละ นะการที่แบบว่าเลือกสเปคอะไรอย่างนั้นอ่ะเราก็มองว่าคุณก็ค่อยๆเลือก โอเคนะคะความรักของชาวตุลค่ะบางท่านหลายท่านนะคะคู่รักครอบครัวจะมีโอกาสได้ทำอะไรใหม่ๆทำบ้านใหม่ได้ได้ที่ทำกินใหม่ได้ได้บุกเบิกธุรกิจใหม่ได้นะคะตรงนี้ส่วนสำหรับคนที่มีปัญหาความรักให้คุยกันให้เข้าใจ นะคะต้องให้พยายามคุยกันสื่อสารกันนะ ต้องให้พยายามเรียกว่าลดทิฐิ ลดลาวาศอกถ้าใครที่ช่วงนี้คุยกันไม่เข้าใจอ่ะ ก็แค่ว่า เขาเรียกว่าอะไรเว้นระยะห่างการคุยนะคะเว้นระยะห่างการคุยส่วนชาวโสดจะมีโอกาสได้พบรักค่ะ แต่ให้เช็คโปรไฟล์ก่อน ว่าที่เข้ามาเขามีเจ้าของหรือเปล่าเท่านั้นเอง นะคะ โอเค ได้จะประมาณนี้คุยกันไปเรื่อยๆแล้วถ้ารู้สึกถึงวันใดวันหนึ่งที่คุณรู้สึกถึงความมั่นคงละ รู้สึกถึงความชัวร์ละ รู้สึกถึงการมั่นใจที่เราจะต้องแบบว่าเปิดใจละอันนั้นอ่ะค่อยว่ากันนะค่อยว่ากันแต่ก็เชื่อว่าคุณก็กำลังจะมีความรักเข้ามาด้วยนะคะนี่ก็คือทั้งหมดของชาวตุลช่วงครึ่งเดือนหลังของกุมภาพันธ์ ก็ขอให้ชาวตุลทุกท่านไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะไหนก็ขอให้มีความสุข นะคนที่มีปัญหาความรักบางทีบางครั้งบางคราวคนเราอ่ะถ้าผิดพลาดกันเล็กๆน้อยๆอ่ะให้อภัยได้ก็ให้อภัยนะคะเราให้หันแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมาปรับความเข้าใจกัน นะคะมาปรับความเข้าใจกันช่วงนี้ใครปรับกันไม่ได้คุยกันไม่รู้เรื่องนะคะก็แค่เว้นระยะห่างการสื่อสารไว้ก่อนอะไรอย่างนี้ก็ได้ ก็น่าจะประมาณนี้ค่ะนะคะก็ขอ ให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะสวัสดีค่ะ